ดีต้อนรับนะคะ เข้าสู่ช่องป้าแสงพารวยค่ะ ค่ะ มื้อนี้นะคะ ป้าแสงก็มีแนวทางมานะคะ แจ้งนะคะ มาแบ่งปันกับ FC เนาะค่ะเนาะ จ้า สำหรับแนวทางที่ป้าแสงได้ไปติดตามมาเนาะค่ะ จะเป็นแนวทางแรกจะเป็นมาดามเล่ค่ะ มาดามเล่เนาะค่ะ ในรอบวันที่ 16 สิงหาคม 68 นะคะ มาดามเล่เพิ่นกะเป็นความฝันค่ะ มาดามเล่เพิ่นเป็นคนฝันแม่นหรือว่าเป็นคนมีเซนส์นะคะเนาะ ค่ะ เพิ่นให้มาเป็นความฝันเกี่ยวกับพระพิฆเนศไหมคะ ที่เพิ่นมาเข้าฝัน หลังจากที่ว่าเพิ่นคิดเลขสูตรเลขหยังออกมาเนาะค่ะเนาะ เพิ่นเลยซื้อลอตเตอรี่ไว้ ทีนี้ยามมื้อคืนเพิ่นมาเข้าฝันเนาะค่ะ เพิ่นมาเข้าฝันทีนี้เพิ่นเห็นเป็นสรุปเป็นตัวเลขออกมาจะเป็น 9988 เนาะค่ะ สำหรับมาดามเล่เนาะค่ะ ค่ะ 9988 แล้วก็ 92 นำค่ะ FC ค่ะ ค่ะ สำหรับแนวทางต่อไปเนาะค่ะ จะเป็นปู่เหมือนค่ะ ปู่เหมือนจะเป็นความฝันนะคะ ความฝันที่เพิ่นมีอาจารย์เพิ่นมาเข้าฝันนะคะ ค่ะ สำหรับแนวทางของปู่เหมือนเพิ่นให้เป็นตัว 2040 เด้อค่ะ 2040 สำหรับสองตัวเนาะค่ะ สำหรับสามตัวนี่ปู่ให้เป็น 808 ค่ะ แล้วก็ 287 นะคะ แล้วก็ 878 ค่ะ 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 อันนี้คือเป็นตัวแนวทางของปู่เหมือนเนาะค่ะ ค่ะ ค่ะ สำหรับแนวทางต่อไปเนาะค่ะ จะเป็นแนวทางของลับอิสราเอลค่ะ ลับอิสราเอลนี่เพิ่นปล่อยแล้วเด้อค่ะ ค่ะ จะมีหลักเพิ่นจะเป็นสามตัวเนาะค่ะ จะเป็นหางเดียวก็คือ 907 ค่ะ สวัสดีค่ะ FC ค่ะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ ค่ะ ค่ะ แล้วก็แนวทางสองตัวเพิ่นจะให้เป็น 5115 ค่ะ สำหรับหนุ่มบ่าวลับอิสราเอลนะคะ ค่ะ แล้วก็ 5115 แล้วก็ 0110 ค่ะ ไปกลับด้วยนะคะ FC สำหรับลับบ่าวอิสราเอลนะคะ ให้มาแล้วนะคะ ค่ะ อ้ายพองพองให้แล้วนะคะ ปล่อยแล้วค่ะ ค่ะ ต่อไปเป็นแนวทางของน้าแขก น้าแขกค่ะ น้าแขกนี่เป็นแนวทางที่เพิ่นเป็นทั้งตัวชอบแล้วก็เป็นตัวเลขของผีนอนนาเนาะค่ะ แม่อุ้ย แม่อุ้ยเพิ่นเสียไปแล้วค่ะ ที่นี่ได้ขอโชคลาภนำเพิ่นเนาะค่ะ น้าแขกนี่เพิ่นให้ตัวชอบนี่เพิ่นมักเป็นอายุของแม่อุ้ย 7887 นะคะเนาะ จ้ะ แต่ว่าตัวเลขของผีนอนนานี่เพิ่นให้เป็น 859 นะคะ 958 ค่ะ FC ค่ะ ค่ะ ในแนวทางที่ป้าแสงได้ไปติดตามมาเนาะค่ะ ค่ะ ค่ะ สำหรับแนวทางต่อไปจะเป็นปู่สถานธรรมเด้อค่ะ ปู่สถานธรรมนะคะ จะเปิดซองนะคะ ประมาณ 3 เดือนหนึ่งครั้ง แต่ว่า FC ก็เรียกร้องมาหลายอยู่ค่ะ แต่ว่างวดวันที่ 16 สิงหาคม 68 นี่เพิ่นให้มาแล้วค่ะ ซองนะคะ เพิ่นเปิดแล้วจะเป็น 815 ค่ะ 815 นะคะ สองตัว 15 ค่ะ FC สองตัว 15 แล้วก็ตัวกันนะคะ จะเป็น 715 715 แล้วก็ 85 ค่ะ FC ค่ะ ค่ะ สำหรับแนวทางต่อไปเนาะค่ะ จะเป็นอาจารย์ย่าค่ะ อาจารย์ย่านี่เพิ่นเป็นตัวที่อาจารย์ยาชอบนะคะ จะอยู่ที่หลักกิโลนะคะ อยู่ที่หลักกิโลนะคะ อาจารย์ยาบอกว่างวดนี้จะมา 16 16 นะคะ 16 แล้วก็ 20 นะคะ 20 02 16 61 ค่ะ FC ค่ะ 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 แนวทางต่อไปจะเป็นเจ๊แพรค่ะ เจ๊แพรล้านเปอร์เซ็นต์นะคะ เจ๊แพรล้านเปอร์เซ็นต์ เลขวิ่งนี่เจ๊แพรให้ 1 ค่ะ ล้านเปอร์เซ็นต์นะคะ ค่ะ ค่ะ สามตัวจะมี 230 แล้วก็ 062 นะคะ ค่ะ ตัวเด่นนะคะ 6336 ค่ะ 0660 ค่ะ 0330 ค่ะ แล้วก็ตัวรองนะคะ จะเป็น 78 ค่ะ 78 87 76 แล้วก็ 16 ค่ะ FC ค่ะ ค่ะ สำหรับแนวทางนะคะ วันที่ 16 สิงหาคม 68 นะคะ มื้อนี้ป้าแสงก็ได้นำแนวทางมาฝาก FC ตามรายละเอียดนี้ก่อนนะคะเนาะ ตามรายการที่ว่าป้าแสงได้ไปติดตามอัปเดตมารอบนี้ค่ะ ค่ะ จั่งใดก็ขอบคุณหลายๆ นะคะ ที่เข้ามารับชมนะคะ ป้าแสงขอขอบคุณหลายๆ ค่ะ ก็ขอให้ FC ซอยติดตาม ซอยให้กำลังใจป้าแสงแหน่เด้อค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอจบไลฟ์สดเท่านี้ค่ะ